อยากได้สินค้าตามรายการนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะ ลูกค้าช้อปง่าย แอดมินจัดให้ สั่งสินค้าง่ายเพียง สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง ทักแชท ระบุรายการและจำนวนที่ท่านต้องการ พร้อมวันรับสินค้า ขั้นตอนที่ สอง ขอใบเสนอราคา และยืนยันคำสั่งซื้อ เช็ครายละเอียดและสต็อกสินค้า ส่งใบเสนอราคา และช่องทางการชำระเงิน นี่ค่ะ ใบเสนอราคาของคุณลูกค้า
ชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขั้นตอนที่ สาม รับสินค้าที่สาขาหรือที่บ้าน ลูกค้าได้รับสินค้าที่ท่านต้องการ ไม่ว่าจะเลือกรับที่บ้าน หรือเลือกรับที่สาขา Dohome ยินดีให้บริการ ลูกค้าช้อปง่าย แอดมินจัดให้ แชททิ้งไว้ เดี๋ยวแอดมินรีบตอบกลับนะคะ